น้องนิดพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจจอมเตะสาวประเดิมคว้าเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬายูสโอลิมปิกไทยในนานจิงเกม เทควันโดที่ International Expo Center Hall แข่งขันวันแรกชิงเงินสองเหรียญทองในรุ่น สี่สิบสี่ กิโลกรัมหญิงรอบ แปด คนสุดท้ายน้องนิดพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจจอมเตะสาวไทยโชว์ความเหนือชั้นไล่เตะฟารานัทยาคูบีจากอัฟกานิสถานเอาชนะ อาร์ เอส ซี เอาสกอร์ในยกที่สองด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อศูนย์ การันตีเหรียญทองแดงแน่นอนแล้วโดยรอบรองชนะเลิศจะพบเฉินซิติงจากไต้หวัน ในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมชายรอบแรกเทวินหานปราบจากไทยชิงจังหวะดักเตะเอาชนะกาซาบาเซียชาเดนจากเยเมนไปขาดลอยเช่นกัน สิบแปดต่อห้า คะแนนผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศก่อนจะไปแพ้มาดี้เอสฮากี้แชมป์โคเรียโอเพ่นจากอิหร่าน สิบสองต่อยี่สิบ คะแนน ว่ายน้ำชิงชัยกันเป็นวันแรกประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรหญิงแข่งรอบคัดเลือกฮีทที่สี่เพียงขวัญภวภาตะโกนักว่ายน้ำสาวไทยเข้ามาเป็นอันดับสี่ทำเวลาได้ สองนาที สิบแปดจุดเก้าแปด วินาทีแต่เมื่อจัดอันดับเวลาในรอบคัดเลือกเข้ามาเป็นอันดับ สิบเอ็ด ไม่ผ่านเข้าไปชิงเหรียญ หมอนอิงเพียงขวัญกล่าวว่ายังไม่พอใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้เป็นท่าที่ไม่ถนัดแต่จะทำให้ดีกว่าเดิมในการแข่งขันว่ายกบ สองร้อย เมตรซึ่งถนัดในท่านี้
เอ่อวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะคะก็ไม่ไม่ถือว่าพอใจมากเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่เคยทำเวลา ไม่ใช่เวลาที่เคยทำไว้ดีที่สุดแต่ก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะได้เท่านี้ก็ถือว่าพอใจเพราะว่าเราก็แบบ เราก็ไปหวังอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมคะถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็เวลาออกมาแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
ส่วนอีกรายการที่เราจะลงเนี่ยเป็นไงเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหน
อีกรายการหนึ่งกบสองร้อยเมตร ตัวเองอิงคิดว่ามั่นใจมากมากกว่าท่านี้นะคะเพราะว่ามันเป็นท่าที่ qualify มาที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็หมายหมายถึงว่าแบบ qualify มาดีกว่าท่าอื่นแล้วก็เคยทำเวลาไว้ดีเหมือนกันที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับเพียงขวัญมีโปรแกรมจะลงแข่งขันว่ายกบ สองร้อย เมตรหญิงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมในฮีทที่สองโดยฮีทแรกจะเริ่มเวลา เก้านาฬิกา นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬายูสโอลิมปิกเกมไทยเปิดเผยว่าในวันนี้จะตระเวนไปให้กำลังใจนักกีฬาทุกสนามที่ลงทำการแข่งขันโดยปัญหาที่ประสบในขณะนี้เป็นเรื่องของรถบัสรับส่งนักกีฬาในแต่ละสนามรวมทั้งอาหารการกิน
ก็ซึ่งวันนี้ก็เริ่มแข่งขันเป็นวันแรกนะครับก็กำลังมาติดตามผลงานต่างๆของนักกีฬาแล้วก็มาเยี่ยมตามสนามที่แข่งต่างๆครับซึ่งเช้านี้ผมก็มาดูว่ายน้ำแล้วก็ในตอนบ่ายก็จะไปดูเทควันโดครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้สองจอมพลังไทยรัตนาพรปการถาในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงกับศักดามีบุญในรุ่น หกสิบสอง กิโลกรัมชายจะลงลุ้นเหรียญทอง ทีมข่าวกีฬาสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน